แปด สิ่งห้ามทำในวันตรุษจีนหากไม่อยากซวยตลอดทั้งปี
หนึ่ง ห้ามทำความสะอาดบ้าน เพราะการกวาดบ้านในวันปีใหม่จะถือว่าเป็นการกวาดสิ่งที่เป็นมงคลทิ้งไป สอง ห้ามใส่ชุดสีขาวและสีดำ เพราะสีขาวและสีดำคือสีของการไว้ทุกข์ ใช้ในงานที่ไม่เป็นมงคล ตรุษจีนต้องใส่ชุดสีแดงหรือสีสันสดใสเท่านั้น สาม ห้ามพูดคำหยาบ เพราะการพูดคำหยาบเป็นพลังงานด้านลบ หากใครทำได้จะทำให้ปีนั้นตลอดทั้งปีพบแต่ความสุข สี่ ห้ามให้ใครยืมเงิน หากใครให้คนอื่นยืมเงินในวันนั้นจะทำให้ตลอดทั้งปีพบแต่คนมายืมเงิน ห้า ห้ามซักผ้า คนจีนเชื่อว่าการซักผ้าแล้วเทน้ำก็เหมือนกับการเทความมั่งคั่งออกไปนั่นเอง หก ห้ามสระผมหรือตัดผมก็เหมือนกับเป็นการล้างเอาสิ่งดีๆหรือโชคลาภตัวเองทิ้งไป เจ็ด ห้ามร้องไห้ ซึ่งการร้องไห้ถือว่าเป็นลางไม่ดี มีความเชื่อว่าจะทำให้เสียน้ำตาตลอดทั้งปี และในวันตรุษจีนผู้ใหญ่จะพยายามไม่ทำโทษเด็กๆให้ร้องไห้อีกด้วย แปด ห้ามทำของตกแตก เพราะคนจีนเชื่อว่าหากใครทำของตกแตกถือว่าเป็นลางร้าย จะมีคนในครอบครัว